สวัสดีค่ะ ในคอร์สนี้เราจะมาพูดถึง
วัฒนธรรมองค์กร อัตลักษณ์ ผลกระทบ และความยั่งยืนกันค่ะ โดยวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อให้พนักงานและผู้บริหารเข้าใจแนวทาง เอช อาร์ เอ็ม ทุกขั้นตอน ตั้งแต่นโยบาย การทำงาน การประเมิน และการพัฒนาศักยภาพ บทเรียนที่ หนึ่ง วงจรการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การสรรหาและคัดเลือกบุคลากร โดยจะต้องทำการวิเคราะห์ วางแผนการรับสมัคร และพิจารณาทักษะที่จำเป็น สอง การพัฒนาและฝึกอบรม พนักงานจะต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ระบบในการฝึกอบรม และจัด Career Path ให้ชัดเจน สาม การประเมินผล มีการตั้ง เค พี ไอ และ โอ เค อาร์ ให้ feedback และใช้เทคโนโลยีในการติดตามผล สี่ ค่าตอบแทนและสวัสดิการ ประกอบไปด้วยเงินเดือน สวัสดิการเช่น ประกันสุขภาพ โบนัส และการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน ห้า การดูแลรักษาพนักงาน โดยการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ส่งเสริม work-life balance และกิจกรรมที่เสริมสร้างความผูกพันต่างๆ และทั้งหมดนี้ก็คือ วงจรการบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ และพบกันใหม่ในบทถัดไปนะคะ